ค่ะ และสิ่งที่เน้นย้ำนะคะ อย่างมากเลยที่ดิฉันเน้นย้ำก็คือเรื่องของคุณสมบัติของผู้ให้การปรึกษาค่ะ ตัว B ที่เราได้เรียนมาแล้วนะคะ เราจำเป็นที่จะต้องมาควบคู่กับเรื่องของคุณสมบัติของผู้ให้การปรึกษาคือ counselor เนี่ย อย่างที่บอกว่าเราคุยกันมาแล้วว่ามีความเห็นอกเห็นใจ empathy และก็สามารถแสดงได้ด้วยคำพูดคือ verbal และภาษากายคือ non verbal มีความจริงใจเป็นธรรมชาติ ไม่อคติ ไม่ตัดสิน โดยใช้ประสบการณ์หรือทัศนคติส่วนตัว อย่าลืมดิฉันถึงต้องมาย้ำว่ายอมรับความคิดและการกระทำของผู้รับบริการอย่างไม่มีเงื่อนไข อันนี้เป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่ง ในฐานะที่เราเรียนอย่างเร่งรัดในเรื่องของกระบวนการให้การปรึกษามาแล้ว มีความจำเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ทีนี้อย่างที่บอกว่าทิ้งค้างไปว่าในเรื่องของการสร้างสัมพันธภาพนั้น เราจำเป็นที่จะต้องมีการจัดภาษากายของผู้รับบริการกับผู้ให้บริการอย่างไร ในห้องให้การปรึกษาหรือสิ่งที่เราจะต้องพูดคุยกันเนี่ย อย่างที่บอกเนาะเขาทุกข์มาเนี่ย เราคงไม่ไป ที่ในที่โล่งแจ้งหรอกในเรื่องของการสร้างสัมพันธภาพ สร้างสัมพันธภาพเนี่ยมันมีอยู่2ทางค่ะ คือสร้างสัมพันธภาพ ด้วย ในเชิงสังคมกับในเชิง ในมิติเชิงสังคมกับในมิติในทางการทำงานนะคะ สร้างสัมพันธภาพในเชิงสังคมก็คือเจอที่ไหนก็เฮ้ say hello กันนะคะ แต่ว่าในเชิงการทำงานเนี่ยเราก็คือเรื่องของการให้บริการปรึกษานี่เองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการทำงานเนี่ยเรามีภาษากายเพื่อการสร้างสัมพันธภาพอยู่ เขาเรียกว่า solar นะคะ solar คืออะไร solar ก็คือการจัดท่านั่งนะคะ จัดท่านั่งที่เราจะพร้อมรับกับผู้รับบริการ S หรือตัวแรกของคำว่า solar ก็คือ squarely นะคะ คือการนั่งเป็นมุมฉาก ทำไมที่ต้องนั่งเป็นมุมฉาก ลองไปนั่งอยู่ที่บ้านสิคะ นั่งประจันหน้ากันอ่ะ มันใช้ได้ไหม ถ้าท่านนั่งประจันหน้า มันจะรู้สึกว่าถูกคุกคามค่ะ ถูกจ้องค่ะ เนาะ ผู้ให้บริการปรึกษากับผู้รับบริการปรึกษานั่งจ้องหน้ากันเนี่ย ในระหว่างการสนทนานั้นมันไปไม่ออกค่ะ แต่ว่าถ้านั่งเป็นมุมฉากเนี่ย มันจะรู้สึกว่า สายตามันลดผ่อนลงนะคะ แล้วก็ตัว O ตัวที่2ค่ะ Open ค่ะ Open คือท่าทีที่เปิดเผย ก็คือผู้ให้บริการปรึกษาจะต้องมีท่าทีที่เปิดเผย ก็คืออย่างที่เรียนบอกแล้วว่านอกจากสายตา นอกจากตัวท่าทีที่เปิดเผย ตัวตนของเราเนี่ยจะต้องเปิดเผยให้กับผู้รับบริการได้รับรู้ Lean ค่ะ ตัว L ตัวแรก Lean ก็คือเวลานั่งเนี่ยต้องโน้มตัวเข้าไปหานิดนึง เวลาสนทนาเนาะ ไม่ใช่นั่งอย่างนี้ อย่างนี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเวลานั่งเนี่ย มีความหมายนะคะ ถ้า กอดอก กอดอกก็คือเหมือนปิดกั้นค่ะ เพราะฉะนั้นปิดกั้นแล้วก็ดูถูกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยต้องระวังค่ะในแง่ของการสร้างสัมพันธภาพ ภาษากายที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นผู้รับบริการเขาจับได้ทั้งนั้น แล้วก็ในขณะเดียวกันนั่นสั่งขาค่ะ อย่างเงี้ยไม่ได้ทั้งสิ้นเลยนะคะ ผู้รับบริการเขาสังเกตได้หมดเลย เพราะฉะนั้นในตรงนี้เราลีนเข้าหาเนี่ยแสดงว่าเราเนี่ยกำลังสนใจในสิ่งที่เขาพูด eye contact ค่ะ อย่างที่บอกว่าถ้านั่งแล้วนั่งเซ็นหนังสืออยู่เนี่ยก็คงไม่น่าจะ ถูกต้องนัก เราต้องใช้ประสานสายตาอยู่ตลอดเวลาค่ะ สบตาในขณะที่พูด แล้วก็ท่าทีต้องรีแลกซ์ค่ะ R ตัวสุดท้าย ท่าทีต้องรีแลกซ์โดยมีการผ่อนคลาย ถ้า counselor มีท่าที ทำอย่างเงี้ยค่ะ ขาสั่น มือสั่น เขาก็รู้ค่ะว่า โอ้ counselor มือใหม่แน่เลยนะคะ client เขาจับสังเกตได้ค่ะ แต่ในขณะเดียวกัน เราก็จับสังเกต client ได้อยู่เหมือนกันว่า ถ้า client ลุกลี้ลุกลน client เท้าจิก มือจับเบาะที่นั่ง หรือยังหิ้วกระเป๋าอยู่ เราก็บอกว่าให้เขาผ่อนคลายลงเถอะ หรือว่าถ้าเขาเท้าจิกอยู่ในระหว่างการพูดเรื่องบางเรื่องเนี่ย เราก็สังเกตได้ว่าเขาเริ่มวิตกกังวลประเด็นเหล่านี้ เพราะฉะนั้นเราสังเกตท่าทีของผู้รับบริการได้ว่าภาษาที่พูด อย่างเช่นถ้าเขาพูดออกมาว่า ฉันไม่เสียใจหรอก แต่ถ้าฉันไม่เสียใจหรอก แต่ว่าน้ำเสียงอะมันเสียใจเนาะ เพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยมันจับได้จากภาษาที่เขาพูดว่าภาษาพูดกับภาษากายมันไม่เหมือนกัน ฉันไม่เสียใจหรอกแต่น้ำตาเรื้อเลย อย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราสบตากับผู้รับบริการหรือฟังจากน้ำเสียง แล้วก็ดูจากภาษากายของเขาเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง เพราะฉะนั้นในเรื่องของการจัดท่านั่งก็เป็นสิ่งสำคัญ การสร้างสัมพันธภาพตรงนี้เนี่ย ก็เป็นสิ่งสำคัญในเรื่องของการ ทำงานด้านให้การปรึกษา ตรงนี้เสียดายที่จริงๆแล้วมันต้องจัดให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ แต่ว่าคงพอจินตนาการได้ว่าถ้าจัดโต๊ะจัดท่าที่นั่งยังไง ถ้าอยู่ในช่วงของการฝึกปฏิบัติก็คงจะปฏิบัติให้ดูได้นะคะ ว่าจัดท่านั่งโซเลอร์เนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ ก็ในเรื่องของภาษาท่าทางเพื่อสัมพันธภาพเนี่ยอย่าลืมเรื่องของการ ภาษากายการจัดท่านั่งโซเลอร์ด้วยค่ะ ทีนี้ <coughs> ความสำคัญของเทคนิคต่างๆของกระบวนการให้การปรึกษาเนี่ย เทคนิคที่เหมาะสมช่วยให้ผู้รับการปรึกษาเนี่ยสามารถเปิดเผยเรื่องราวและ อารมณ์ความรู้สึกของตนเองได้อย่างต่อเนื่องนะคะ อย่างที่บอกไปแล้วนะคะ ลดปฏิกิริยาจิตใจที่เกิดให้สงบลงนะคะ เพิ่มศักยภาพของตนเองในการแก้ไขปัญหาด้วยตนเองได้ สิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้รับบริการนั้นสามารถ จัดการปัญหาของตัวเองได้ เป็นความสำคัญและเทคนิคต่างๆในกระบวนการให้การปรึกษานะคะ แล้วก็ สุดท้ายค่ะ ก็เป็นเทคนิคที่ดิฉันได้พูดไปแล้วว่าในกระบวนการให้การปรึกษานั้นมี เทคนิค หรือทักษะนะคะ เป็นเทคนิคก็ได้เป็นทักษะก็ได้ แต่จริงๆเราใช้คำว่าทักษะ ที่สำคัญ และ จำเป็นอย่างยิ่งสำคัญเลยคือการฟัง อย่าลืมนะคะว่าท่านที่รับฟังอยู่ตอนนี้เนี่ยต้องฝึกการฟังอย่างใส่ใจ ให้ได้ชัดเจน ฟังด้วยหู ฟังด้วยตา ฟังด้วยใจ นะคะ ฟังด้วยหู ฟังด้วยตา ฟังด้วยใจ จะทำให้ได้ท่านได้รับข้อมูลอย่างชัดเจน และรับรู้ถึงความปัญหาของผู้รับบริการได้ออกมาอย่างมากมายเลย ถ้าฟังแล้วอย่าลืมเรื่องของการถาม ถามปลายเปิด ถามปลายปิด ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะได้ประเด็นในข้อมูลของผู้รับบริการอย่างมากมายอีกเช่นเดียวกัน โดยใช้ทักษะการเงียบเป็นช่วงๆ และมีการสะท้อนความรู้สึกนะคะ สะท้อนความรู้สึกตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่มีความสำคัญ ในเรื่องของกระบวนการ สร้างความรู้สึกถึงเรื่องความรู้สึกของผู้รับบริการที่เราในฐานะผู้ให้การปรึกษาได้รับรู้ความรู้สึกของผู้รับบริการอย่างจริงใจ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญในเรื่องของการสะท้อนความรู้สึกนะคะ และก็ถ้าในเรื่องของการสรุปความมีความจำเป็นเป็นช่วงๆ โดยเฉพาะในเรื่องของกระบวนการให้การปรึกษากับผู้ที่รับรู้ ผลต่างๆ เรื่องเกี่ยวกับมะเร็งเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องสรุปความเป็นช่วงๆ เช่นเดียวกัน ในเรื่องของทักษะที่ได้พูดไปแล้วเนี่ยเรื่องของทักษะที่สำคัญในเรื่องของการวางแผนแก้ไขปัญหาก็คือทักษะในเรื่องของการพิจารณาทางเลือก ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งที่ดิฉันยกตัวอย่างไปแล้วว่ามันมีความจำเป็นเรื่องของการพิจารณาทางเลือกทำให้เราสามารถเนี่ยคิด ว่าจะตัดสินใจอย่างไร ซึ่งมีความจำเป็นที่ใช้ในกระบวนการเมื่อผู้รับบริการต้องการที่จะเลือกและตัดสินใจด้วยตัวเอง ตัวนี้ต้องหยิบมาใช้บ่อยๆค่ะ ในฐานะที่เป็นผู้ให้การปรึกษา ซึ่งโดยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ใช้ในอันนี้นะคะ เรามักจะชอบใช้ทักษะในการให้ข้อมูลเป็นหลัก ตัวนี้ฝึกเอามาใช้บ่อยๆค่ะ ในฐานะที่เป็นผู้ให้การปรึกษา หยิบทักษะ logical consequence หรือพิจารณาทางเลือกนำมาใช้บ่อยๆนะคะ ค่ะ อันนี้ค่ะ และอีกส่วนหนึ่งค่ะ ทักษะการให้ข้อมูลตัวนี้ ให้หลังๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องของการให้ข้อมูลมีความจำเป็น แต่ว่าเราสำรวจได้ คนอื่นเขามีข้อมูลเช่นเดียวกับเราค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ให้ข้อมูลตามความจำเป็น ให้กำลังใจนี้เป็นส่วนสำคัญยิ่งสำหรับท่านที่เป็นผู้ให้การปรึกษาค่ะ ท่านผู้ให้การปรึกษานั้นจำเป็นต้องฝึกทักษะการเป็นผู้ให้การปรึกษานะคะ การให้การปรึกษาให้กำลังใจให้อย่างไร ให้ด้วยการสะท้อนความรู้สึกก่อน และบวกกับสิ่งที่เขากำลังดำเนินการ และก็ให้กำลังใจนะคะ สะท้อนความรู้สึกว่า เป็นใครที่ เดี๋ยวดิฉันกำลังนึกอยู่ ถ้าคุณแม่ทราบว่า คุณ มีกำลังใจที่เข้มแข็งแบบนี้เนี่ย คุณแม่ก็จะรู้สึก ดีใจและก็สบายใจอย่างที่คุณ อยากจะให้ท่านเป็น และคุณก็จะ เป็น และดิฉันก็จะเป็นกำลังใจให้คุณอย่างมากเลยที่คุณจะ สามารถ ที่จะผ่านวิกฤตตรงนี้ไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เหล่านี้เป็นการทักษะการให้กำลังใจ ที่จะช่วยทำให้ผู้รับบริการนั้นเกิดความรู้สึกฮึกเหิมที่จะอยู่ต่อมีชีวิตต่อ การที่คุณเลือกที่จะให้คีโม ในครั้งนี้เนี่ย มันทำให้คุณ มีความเข้มแข็งและทำให้คุณรู้สึก อ่อนโยน มีความให้คุณรู้สึกเนี่ยเข้มแข็งมากขึ้น ทำให้คุณอยากจะมีชีวิตอยู่ และเชื่อมั่นว่าคุณจะเรียนเชื่อมั่นว่าคุณจะมีกำลังใจที่เข้มแข็ง คุณพ่อคุณแม่จะเป็นกำลังใจให้คุณ และอยู่ต่อช่วยหนุนคุณตลอดเวลา อันนี้นะคะเป็นทักษะในการให้กำลังใจ เชื่อว่าเป็นเทคนิคสำคัญที่จะใช้ในกระบวนการให้การปรึกษาอย่างยิ่งเลยนะคะ ซึ่งก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเทคนิคที่เราจะต้องใช้ในกระบวนการให้การปรึกษา เป็นทักษะต่างๆที่เราจะใช้ในกระบวนการให้การปรึกษา ซึ่งมีความจำเป็นสำหรับในกระบวนการให้การปรึกษาสำหรับ การ ตรวจการให้การปรึกษากรณีพบก้อนหรือเป็นมะเร็งเต้านม ซึ่งการพบก้อนหรือเป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยมัน ก็มี2ส่วนด้วยกันนะคะในการพบก้อนด้วย ตัวผู้รับบริการเองเนี่ยถ้าเขาพบก้อนเนี่ยหนึ่งก็วิตกกังวลอยู่แล้วล่ะถ้าวิตกกังวล น้อยๆเขาก็คงไม่ต้องมาหาเราแต่ถ้าวิตกกังวลมากๆเนี่ยมาหาผู้ให้การปรึกษาเนี่ยผู้ให้การปรึกษาก็ต้องให้เข้าสู่กระบวนการขั้นตอนของตัว V ถ้าเข้าสู่ขั้นตอนของตัว V ก็คือเริ่มจาก สร้างสัมพันธภาพตกลงบริการพูดคุยกันว่าไอ้ที่ ไม่สบายใจ หรือกังวลใจนั้นเรื่องอะไรเกี่ยวกับการพบก้อนเนี่ยมันมีหลายสาเหตุค่ะไม่ใช่เป็นสาเหตุเดียวกัน มีร้อยคนก็ร้อยเรื่องค่ะเพราะฉะนั้นในฐานะที่ท่านเป็นผู้ให้การปรึกษา จะให้การปรึกษาแต่ละเรื่องนั้น คงจะไม่มีใครที่จะมีสูตรสำเร็จตายตัวแต่ละคนก็แต่ละเรื่องแต่ละเรื่องแต่ละราวต่างกันไปเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าการที่จะให้เขาเป็นผู้ตัดสินนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเป็นปัญหาที่ตัวของเขาเองภายใต้ทางเลือกของเขาเองหน้าที่ของผู้ให้การปรึกษาเป็นผู้ที่จะ ประคับประคองให้เขาสามารถผ่านพ้นวิกฤตของกระบวนการกดดันทางด้านจิตใจนะคะค่ะถ้าเขาป่วยเป็นมะเร็งแล้วอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องการการประคับประคองอย่างยิ่งยวดจริงๆแล้วครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับเขาค่ะถ้าสามารถใช้ครอบครัวช่วยประคับประคองเขาได้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแต่ว่าถ้าเขาไม่สบายใจถึงขนาดที่จะต้องมาพึ่งผู้ให้การปรึกษานั่นหมายถึงว่า มันขาดแล้วจริงๆมันจำเป็นที่จะต้องมาหาผู้ให้การปรึกษา อาจจะต้องมาหาแนวทางในการให้การปรึกษากับผู้รับบริการได้ค่ะในวันนี้เรื่องของกระบวนการให้การปรึกษานั้นก็ถือว่าเป็นกระบวนการหนึ่งที่จะช่วยให้ผู้ที่ป่วยหรือยังไม่ป่วยเป็นมะเร็งเต้านมเนี่ย ได้ผ่านพ้นวิกฤตของกระบวนการในการที่จะ ดูแลตนเองได้นะคะดิฉันก็หวังว่าจะช่วยทำให้ ผู้รับบริการนั้นมีความสุขอยู่กับการเจ็บป่วย ได้อย่างมีคุณภาพนะคะก็ขอจบการบรรยายแต่เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ